สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel นะคะ วันนี้นะคะวันที่ เจ็ด กรกฎาคมเนาะ บีก็จะมาคำนวณสูตรวิ่งรูดตัวเจาะแนวทางฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย วี ไอ พี ให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปคำนวณของวันที่ เจ็ด กรกฎาคมเนาะ เรามาดูผลที่ออกของวันที่ หก กรกฎาคม และมาดูตัวที่บีวางให้กันก่อนนะคะว่าเข้าหรือเปล่าเนาะ ฮานอยพิเศษนะคะ ประจำงวดวันที่ หก กรกฎาคมนะคะ บีวางให้นะคะ บีให้เน้น ห้า ฟัน ห้า และให้รอง สาม นะคะ บีให้เน้น ห้า หก และก็ ห้า เจ็ด เนาะ ฮานอยพิเศษนะคะ ผลที่ออก หก เก้า เจ็ด เก้า ห้า นะคะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งรูด ห้า ล่างนะคะ และก็เข้าวิ่งรูดตัวอัดเนาะ ก็คือเลข ห้า นะคะ ที่ B ให้เน้นนะคะ B ให้เน้น ห้า หก นะคะ แต่มา ห้า เก้า นะคะ โอ้ยดันกลับหัวซะงั้นเนาะ ถ้าใครกลับหัวนะคะ ก็จะได้อยู่นะคะ ถ้าใครวิ่งรูดก็จะได้เหมือนกันนะคะ B ฟันมากเลยเมื่อวานนี้นะคะ B ฟันเน้นๆเลยคือ ห้า หก นะคะ B ชอบมากคือ ห้า หก นะคะ แต่ดันออก ห้า เก้า เนาะ ถ้าเลขตัวเจาะไม่เข้านะคะ B ต้องขออภัยด้วยเนาะ แต่ถ้าใครวิ่งรูดนะคะ ตัวที่ B ให้อัดก็คือเลข ห้า นะคะ B ก็ดีใจด้วยเนาะ B วางให้ แปด ห้า หก นะคะ แต่มา หก เก้า เจ็ด ออกเลขเรียงนะคะ ฮานอยปกตินะคะ B ให้เน้น สอง ฟัน สอง เน้น สอง เจ็ด และก็ สอง แปด เนาะ ฮานอยปกตินะคะ ผลที่ออก แปด หก แปด ห้า เก้า นะคะ ของเรานะคะ ฮานอยปกติของเราหลุดนะคะ หลุดทั้งใบเลยเนาะ ไม่เข้าทั้งเลขวิ่งรูดเลยนะคะ ถ้าเลขหลุดบีต้องขออภัยด้วยเนาะ ฮานอย วี พี นะคะ B ให้วิ่งรูด B ให้เน้น สาม และให้รอง หนึ่ง นะคะ B ให้เน้น สาม ห้า และก็ สาม เก้า เนาะ ฮานอย วี พี นะคะ ผลที่ออก ศูนย์ เจ็ด สอง สาม หนึ่ง นะคะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งรูด สาม และ หนึ่ง ล่างเนาะ และก็จอแตก สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม ด้วยนะคะ ถ้าใครตามฮานอย วี ไอ พี นะคะ บีก็ดีใจด้วยเนาะ ของเรานะคะสรุปผลวิ่งรูดวันนี้นะคะ ฮานอยพิเศษของเราก็เข้าวิ่งรูด ห้า ล่างตัวที่ บีให้เน้นก็คือเลข ห้า เนาะ และก็ฮานอยปกติของเราหลุดนะคะ และก็ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งรูดสามและหนึ่งเนาะ และก็จอแตกสาม หนึ่ง สองตัวล่างนะคะ ถ้าใครตามวันนี้นะคะ บีว่าน่าจะได้อยู่เนาะ บีให้เน้น สองเจ็ด ฮานอยปกตินะคะ แต่ดันมาออกฮานอย วี ไอ พี นะคะ สองเจ็ด ถ้าบีผิดพลาดประการใดนะคะ บีต้องขออภัยพี่ๆทุกๆคนด้วยเนาะ สำหรับวันนี้สูตรวิ่งรูดตัวเจาะของเรานะคะ ก็มาเนาะ แต่ว่าฮานอยปกติของเราหลุดนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ก่อนที่เราจะไปคำนวณของวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะคะ บีก็ฝากพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บีบีด้วยเนาะ บีก็จะพยายามทำแนวทางให้ดีที่สุดและก็เต็มที่ที่สุดนะคะ เพื่อพี่ๆทุกคนเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ เข้ามารับชมใหม่เนาะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่บีเนาะมาวางคลิปให้นะคะ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนอัตโนมัตินะคะ พี่ๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปวิ่งรูดตัวเจาะฮานอยของบีบีเนาะ เราไปตามกันต่อที่สูตรวิ่งรูดตัวเจาะของวันที่เจ็ดกรกฎาคมกันเลยนะคะ ว่าฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี บีจะเน้นตัวไหนฟันตัวไหนให้นะคะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอยพิเศษ สูตรวิ่งรูดตัวเจาะกันเลยนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ บีจะให้วิ่งรูด จะให้เน้นสี่และให้รองแปดนะคะ ตัวเจาะเด่นนะคะ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า ตัวรองเจาะนะคะ แปดห้า แปดเจ็ด และก็แปดเก้านะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ B จะให้เน้น สี่นะคะ จะให้เน้น สี่ห้า สี่เก้า ตัวรองนะคะที่ B ชอบส่วนตัวนะคะ B ชอบ แปดห้า นะคะ และก็สามตัวนะคะ B คำนวณหลักร้อยนะคะ ได้เลขแปดนะ B ก็จะให้ แปด สี่ ห้า นะคะ และก็ แปดสี่เก้า นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบตามตัวที่บีเน้นวิ่งรูดตัวเจาะให้นะคะ บีก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ ยังไงก็ตามกันอย่างมีสติเนาะ และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ บีจะเน้น สี่ ฟัน สี่ เน้น สี่ห้า และก็ สี่เก้า นะคะ ตัวรอง บีชอบ แปดห้า เนาะ ตัวที่ บีจะฟันขาดนะคะ ของแนวทางฮานอยพิเศษนะ บีจะฟัน สี่ห้า นะคะ เน้น สี่ ฟัน สี่ห้า นะคะ สามตัว แปดสี่ห้า นะคะ ยังไงบีก็ขอให้มาตามนี้เนาะ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะคะ ถูกกันทุกคนนะคะ บีก็พยายามทำแนวทางให้เต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ ยังไงก็ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีกันอีกครั้งเนาะ เราไปตามกันต่อนะคะ ที่ฮานอยปกติประจำงวดวันที่ เจ็ด กรกฎาคมกันเลยนะคะ ว่าบีจะให้ตัวไหนเนาะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติประจำงวดวันที่ เจ็ด กรกฎาคมกันเลยนะคะ ฮานอยปกตินะคะ บีจะให้วิ่งรูด จะให้เน้น แปด และให้รอง เก้า นะคะ ตัวเจาะเด่นนะคะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ ตัวรองเจาะนะคะ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก ฮานอยปกตินะคะ บีจะฟัน แปด นะคะ จะฟัน แปด เน้น แปด นะคะ จะเน้น แปดศูนย์ แปดสี่ ตัวรองนะคะที่ บี ชอบส่วนตัวนะคะ บี ชอบ เก้าหก นะคะ และก็ สาม ตัวนะคะ บี คำนวณหลักร้อยได้เลข หก นะคะ บี ก็จะให้ หกแปดศูนย์ นะคะ และก็ หกแปดสี่ นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ ก็จะได้เลขวิ่งรูด แปด และ เก้า นะคะ และก็ตัวจอเด่นนะคะ บี ก็วางให้ แปดศูนย์ แปดสอง และก็ แปดสี่ นะคะ ตัวรอง บี ให้ เก้าสอง เก้าสี่ และก็ เก้าหก นะคะ สำหรับ สาม ตัวนะคะ บี ให้ หกแปดศูนย์ และก็ หกแปดสี่ เนาะ ฮานอยปกติของเรานะคะ B ฟันแปด เน้นแปด เน้นแปดศูนย์ และก็แปดสี่ ตัวรอง B ชอบเก้าหกเนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบตามนี้นะคะ B ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเนาะ ถามว่าวันนี้นะคะ B มั่นใจไหมนะคะ B ก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะ เพราะว่า สองสาม วันที่แล้ว B จะย้ำเสมอนะคะว่าสูตรมันไม่ตรงกันและ B ก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่วันนี้นะคะ B มั่นใจเนาะว่ายังไงก็ต้องมาตามตัวที่ B วางให้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ และก็ตามอย่างมีสติเนาะ ฮานอยปกตินะคะ ตัวที่ B จะฟันขาดนะคะ B จะฟัน แปดศูนย์นะคะ สามตัวหกแปดศูนย์นะคะ ยังไงก็ขอให้มาตามนี้เนาะ และก็ขอพี่ๆทุกคนโชคดีกันทุกคนเด้อ เราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี กันเลยนะคะ ว่า B จะให้ตัวไหนเนาะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี สูตรวิ่งรูดตัวเจาะกันต่อเลยนะคะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ B จะให้เน้นนะคะ จะให้เน้นหกและให้รองเก้านะคะ ตัวเจาะเด่นนะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ตัวรองเจาะนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ฮานอย วี ไอ พี นะคะ B จะให้เน้นหกนะคะ จะให้เน้น หกหนึ่ง หกสอง ตัวรองนะคะที่ B ชอบส่วนตัวนะคะ B ชอบ เก้าสอง นะคะ และก็สามตัวนะคะ B คำนวณหลักร้อยได้เลขสามนะคะ B ก็จะให้ สามหกสอง นะคะ และก็ สามเก้าสอง นะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ B ให้วิ่งรูด หก และ เก้า นะคะ และก็จอเด่นนะคะ ให้ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ตัวรองเจาะ B ให้ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม สามตัว B ให้ สามหกสอง และก็ สามเก้าสอง เนาะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรา B เน้น หก ฟัน หก เน้น หกหนึ่ง และก็ หกสอง ตัวรอง B ชอบ เก้าสอง เนาะ ตัวที่ B จะฟันขาดนะคะ ของแนวทางฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ B ฟัน หกสอง นะคะ ตัวรองกัน เก้าสอง ด้วยเนาะ B กลัวมันกลับหัวนะคะ B ว่า หกสอง และ เก้าสอง เด่นที่สุดและมั่นใจที่สุดนะคะ ยังไงบีก็ขอให้มาตามนี้เนาะ และก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ ยังไงก็ตามกันอย่างมีสติทุกเมื่อเนาะ เพราะสูตรที่บีวางให้นะคะ เกิดจากการคำนวณสถิติแนวทางฮานอยย้อนหลังให้เท่านั้นนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะคะบีก็มาคำนวณสูตรวิ่งรูดตัวเจาะแนวทางฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และก็ฮานอย วี ไอ พี ให้เรียบร้อยแล้วนะคะบีก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีเนาะ บีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาคุยกับบีเนาะบีก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมแล้วเนาะบีก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีบีด้วยนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะเวลาที่บีมาวางแนวทางให้นะคะ ก็จะได้แจ้งเตือนขึ้นอัตโนมัติ พี่ๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปแนวทางฮานอยของบีเนาะ สำหรับวันนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ